นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยังกินจิสมุทยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งมวลนั้นจะมีความดับไปเป็นธรรมดา อันนี้เป็น ปฐมเทศนาและการเทศนาครั้งแรก ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ตั้งแต่ที่พระองค์อายุ35 ปี นะ ตอนที่พระองค์ออก แสวงหาความจริงอายุ 29 แสวงหาความจริงนี่หาสัจจะอริยสัจสี่อีก6 ปีก็อายุ 35ตรัสรู้ในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6ที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์พุทธคยาแล้วก็เสวยวิมุตติสุข 49 วัน ก็ทรงดำเนิน จาก พุทธคยาเนี่ย มาพาราณสีใช้เวลา 11 วัน ระยะเวลาประมาณระยะทาง230 กิโลโดยประมาณ <coughs> เดินวันหนึ่งประมาณ25 กิโลประมาณนี้นะ เพื่อที่จะไปสอนพระปัญจวัคคีย์ พระปัญจวัคคีย์นี้พระองค์ทรง ดูด้วยญาณแล้วว่า จะได้รู้ธรรมหรือเห็นธรรม เพราะอาจารย์ทั้งสอง ท่านอาลาลดาบสอุทกดาบสมีสมาธิชั้นสูง เป็นรูปพรหมกับรูปพรหมไม่สนใจ ที่จะรับรู้สิ่งใดละหาความสุขใน ความสงบของจิตที่เรียกว่าสมาธินั่นเอง แต่ยังไม่จะเป็นสมาธิเพื่อความที่จะพ้นทุกข์ได้ เป็นเพียงหาความสุขไป จนกว่าพระจะหมดอายุไข ของสมาธิหรือพรหมนั้นก็ลงมาเกิดใหม่ เป็นเทวดาเป็นมนุษย์ใหม่ อย่างพระพุทธเจ้าทรงดำเนินไปแล้วนี่ ในความเมตตากรุณาหาประมาณไม่ได้นะ พระปัญจวัคคีย์พบพระพุทธเจ้าแล้วก็ลองคิดทีเดียวว่า ท่านก็ ยังหลีกไปอีก พบที่เจ้าคันดีสถูปตอนนี้ก็ยังมีสถูปเป็นที่ระลึกอยู่ว่าพระพุทธเจ้าพบตรงนี้ ยังหลีกไปที่ไปสิปตนามฤคทายวันนะเป็นป่าที่กว้างนะ สมัยนั้นคงจะเป็น 3,000 4,000 5,000 ไร่อย่างเงี้ย ก็หากันเจอยากเหมือนกันนะ มีฤาษีมีกวางมี เนื้อทั้งหลายก็อาศัยอยู่ เป็นที่เงียบสงบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงย่อท้อเลย เพราะปรารถนามาแล้วที่จะสอน ก็เดินตามพระปัญจวัคคีย์ ไปหาจนพบแหละ เธออยู่ที่ไหน พระองค์ก็จะไปเมตตาถึงที่นั่นเพราะเธอจะรู้ธรรม เพราะพระองค์จะรู้พระองค์เดียว พุทธศาสนาจะไม่กว้างไกลมาถึงปัจจุบันต้องมีพระสาวกที่จะรู้ตาม เป็นสักขีพยานด้วย ไปถึงแล้วพระปัญจวัคคีย์ก็ยังมีความกระด้างกระเดื่องอยู่ แล้วก็ยังนัดกันซะด้วยว่าถ้าพระพุทธเจ้ามาอยากจะนั่งก็นั่งเราไม่มีการเชิญ แสดงว่าการเชิญนี่เป็นการให้เกลียด ไม่เชิญไม่พูดไม่อะไรทั้งนั้นอะ ไม่ปูผ้าปูนั่งให้ไม่ไปรับบาตรรับผ้ากาน้ำอะไรไม่ทำทั้งสิ้นไม่อุปถากว่างั้นนะ อุปถากมา6 ปีแล้ว ยังไม่ได้บรรลุเลย ตอนนี้จะไม่ให้เราอุปถากต่อไม่เอาละ ไม่ลงทุนด้วยทำนองนั้น ตอนนั้นก็ลงทุนอุปถากเพื่อจะได้ รับฟังที่จะได้ พระพุทธเจ้าทรงบรรลุ ตอนนี้ ท่านกลับมาเสวยพระกายาหารแล้ว แล้วจะมาให้เราอุปถากนี่เราไม่ต้องการ แต่ก็ด้วยบารมีนะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็เป็นลูกศิษย์กันมานานไม่ได้เฉพาะชาตินี้ ก็เลยลืมเลย สัญญาที่ตกลงกันเลยลืมเลย พากันเชื้อเชิญให้นั่ง รับ บาตรรับบริขารพระพุทธเจ้า แต่ว่านั่งนิ่งๆเฉยๆไม่พูดไม่ถาม พระพุทธเจ้าพระองค์สบายดีไหมไม่มี พระเจ้าก็ทรงทราบอยู่แล้ว แม้คนธรรมดาก็ยังทรงทราบแต่นี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า รู้แจ้งแทงตลอด ก็เลยพระองค์เลยพูดมธุรสวาจา วาจาที่ อ่อนหวาน มธุรส ลดไปในจิตใจของพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ให้หายความกระด้างกระเดื่อง โดยเฉพาะท่านพระยาโกฏัญญะนี่แหละ ว่าพระองค์นี้ ทรงบรรลุเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว แล้วก็ถือสัจจะ คำพูดกันอยู่แล้ว เธอเคยได้ยินไหมว่าตถาคต เคยพูดอย่างนี้ไหม โอ้ เราอ่านในพระสูตร ซึ้งใจมาก ซึ้งใจมาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสพูดอย่างนี้ อ่านแล้วน้ำตาไหลนะโยมนะน้ำตาไหล อิ่มใจมากปิติเกิด องค์เป็นถึงพระ สัมมาสัมพุทธเจ้านะยังประเทศโปรดสอนไม่ฟังก็ยังบอกอีกว่าเธอได้ยินไหม นี่มันพ่อนะ แม่จะสอนลูกนะ ให้ลูก ได้รู้วิชาว่างั้นนะลูกก็ไม่อยากจะไปเรียนหนีไปเรียนพ่อแม่ก็ต้อง พยายาม กลัวลูกจะโง่นะ พยายามละ มันหลานตมาเด็กๆไม่อยากไปโรงเรียนติดแม่มาก ยายก็ต้องตามไป ก่อนรั้วโรงเรียนร้องไห้ร้องห่มไม่อยากจะเรียน อาตมาก็คิดไม่เรียนก็อย่าให้เรียนเลยเนาะเนี่ยเราหมดความอดทนนะ แต่พ่อแม่ไม่ใช่หมดความอดทนนะอดทนมากกับเรานะ เป็นประโยชน์ของลูกต้องให้ลูกไปเรียนให้ได้ หรือพ่อแม่ที่มีลูกที่ ไม่สนใจ อะไรเลยตั้งแต่เด็กๆก็ต้องพยายามฝึกพยายามสอน ให้ลูกมาเข้าร่องรอย ให้นิ่งให้ได้ให้เรียนให้ได้ต่อมาก็เรียนเก่งนะ รู้เรียนเก่งมันรู้ธรรมเห็นธรรมนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เห็นท่านปัญญาโกฏัญญะ น่าจะรู้ได้ พูดเป็นวาจาที่อ่อนหวานอย่างนี้ นี่อันนี้ท่านก็เป็นนักปราชญ์ใช่ไหม ท่านปัญญาโกฏัญญะ ปรากฏตอนนั้นท่านชื่อโกฏัญญะพราหมณ์นะ ได้ยินอย่างนั้นแล้วก็ กระแสเสียงพระพุทธเจ้าด้วยความเปี่ยมไปด้วยความเมตตาเนี่ย ความบริสุทธิ์ความเมตตาด้วยท่านก็ต้องรับสัมผัสได้นะ ก็ปลื้มใจ ก็ต้องฟังก่อน ก็ปรึกษากันว่าเราควรจะฟังซะก่อนนะเนี่ยท่านพูดอะไร แต่ว่าอีกทั้งสี่องค์นั้นน่ะท่านยัง ไม่ได้ปรารถนามาที่จะรู้ธรรมเห็นธรรมท่านพระญาโกณฑัญญะปรารถนามาเป็น พระสงฆ์สาวกรูปแรก และตั้งใจฟัง เมื่อตั้งใจฟังนี้ตั้งใจฟังด้วยจิตที่เป็นสมาธิแล้วเนี่ย ในช่วงนี้ ความโลภความโกรธความหลง ไม่มีในใจของท่านพระญาโกฏัญญะ ไม่มี สมาธิตั้งมั่นตั้งใจฟัง จิตก็จะพิจารณาตามที่พระพุทธเจ้าสอนได้ เจ้าก็สอนถึงเรื่องความเป็นธรรมดาธรรมดาเนี่ย ไม่ได้สอนอะไร เราก็จะลึกซึ้งของธรรมะต้องมีพิจิตพิสดาร ธรรมศาคนที่มีกิเลส แต่นี่ท่านพูดแบบ ให้เห็นชัดๆเลยว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งมวลนั้นยังมีความดับไปเป็นธรรมดา เรามาดูนะ สิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะเป็นรูปเป็นนามจะมีวิญญาณครองไม่มีวิญญาณครอง เราก็รู้ทั้งนั้นเลยในเราเกิดมาเนี่ย เรามีพ่อมีแม่มีลูกมีหลานมีเหลนมีโหลน มีรถยนต์มีบ้านมีวัตถุที่เราหามาได้ ทั้งหลายเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งทั้งนั้นเลย นี่เรื่องรูปหรือนามความรู้สึกก็เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเหมือนกัน ความรู้สึกยินดียินร้ายเวทนาสุขทุกข์ การรู้การเห็นการปรุงแต่ง สัญญาจำได้หมายรู้ก็เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นเลย หรือว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นแหละ ท่านโกฏัญญานี่ท่านค้นคว้ามามากนะเรียนจบไตรเพท ในวิชาของพราหมณ์ ฝึกสมาธิได้ฌานชั้นสูงอีก แต่ว่ายังหาทางออกไม่เจอ ที่จะ บรรลุธรรม พระสงฆ์สาวกไม่สามารถรู้เองได้ มันเด็กเกิดมาใหม่ๆไม่สามารถที่จะรู้เองหนังสือเองได้ต้องไปเรียน จากพ่อแม่จากอาจารย์ ยิ่งการที่จะรู้อริยสัจสี่ยิ่งลึกซึ้งไปอีก ต้องไปเรียนรู้จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศโปรดอย่างนี้ท่านคิดพิจารณาตาม ก็เลยโอ้ อยู่ตรงนี้เองว่าอย่างนั้นนะ พออ๋อขึ้นมาแล้วแหละเห็นไหมบางทีเราหาของไม่เจอ เราเข้าใจก็อ๋ออยู่ตรงนี้เองของอยู่ตรงนี้เองที่เราหา เราเก็บของเอาไว้แล้วก็ลืมที่ไป เดี๋ยวบางครั้งเรานึกขึ้นมาได้อ๋ออยู่ตรงนั้นเอง แล้วเราหาไปหามาก็เกิดความรู้ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ก็ไปเจอเลย เห็นของนั้นแหละ ท่านโกฏัญญพราหมณ์ก็ พิจารณาละร้องอ๋อเลย ศีลสมาธิปัญญารวมเข้ามา สมาธิทรงตัวละศีลท่านสมบูรณ์มานานแล้วประพฤติปฏิบัติเป็นพราหมณ์มีศีล ถือพรหมจรรย์ด้วย สมาธิก็ตั้งมั่นมานานแต่ปัญญาเนี่ยยังเหลืออีกนิดเดียว พอพระเจ้ามา เทศโปรดเท่านั้นแหละเห็นธรรมเลย เห็นธรรมครั้งแรก ของพระสงฆ์สาวกพระไตรสรณคมก็สมบูรณ์แล้วในโลก ดวงตาเห็นธรรมว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งมวลมีความดับเป็นธรรมดา ในวันขึ้น15ค่ำเดือน8ตรงกับวันอาสาฬหะอาสาฬหะก็คือวันเดือน8พวกเราก็มาระลึกถึงในวันสำคัญนี้แหละมาใส่บาตร ทำบุญฟังธรรมถวายสังฆทาน ถวายของใช้ต่างๆสวดมนต์ทำวัดภาวนา ตอนเย็นก็มีการเวียนเทียนพระทักษิณ ระลึกในคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในวันสำคัญนะ ตอนเด็กๆแล้วก็ไปเวียนเทียนกันนะเนาะเวียนกับเวียนตามผู้ใหญ่ วันสำคัญเข้าวัดอยู่3 วัน อาสาฬหะมาฆะ แล้วก็วิสาขะ ก็ยังดีก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวไว้ วันไหนต่อวันนั้นก็เพลิดเพลินไปแต่วันนี้ต้องทำบุญก่อน เพิ่มศรัทธาเพิ่มความเพียรเพิ่มความเชื่อขึ้นมานะ คราวนี้ ต่อมาพระสาวก ปัญจวัคคีย์อีก4 รูปก็ได้เห็นธรรมเหมือนกันนั่นแหละ และเป็นพระโสดาบัน บุคคลก่อน คราวนี้วันนี้เนี่ยในครั้งหนึ่งปี 2518 อาตมาเดินทางมาจังหวัด ตราด ที่สวนหมอโลด นะเป็นภูเขาเขาต้องเรียกภูเขา นั้นมันจะเป็นติดชายแดนข้ามฝั่งไปก็บอกเป็นเขมร เอาน่าจะอยู่อำเภอท่ามะขามใช่ไหมประมาณนี้แหละ เป็นภูเขากั้นแดนกันระหว่างไทยกับเขมร ตอนนั้นก็ไปเข้าไปตรงไหนก็จำไม่ได้มาตอนหลังมาศึกษาดูอ๋อเข้าไปตรงนี้เอง เป็นสวนตั้ง 3-4 พันไร่เนาะ ปลูกยางพารา หลวงปู่บุญนาเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ขาวท่านจะไปจำพรรษากับหลวงปู่หลุย ซึ่งก็เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่มั่นเป็นพระอรหันต์มันนะ ปู่นาท่านก็จะไปเรียนภาวนาที่นั่น เป็นป่าเป็นเต็มไปด้วยมาลาเรียด้วย เต็มมาลาเรียชุกชุมมาก ในวันนี้ หลวงปู่หลุยก็ท่านก็เทศว่าเทวดานะลงมาทำบุญมาก มาฟังธรรมอนุโมทนามาถือศีลกันมากทีเดียว เนี่ยปลื้มใจมาก ฟังแล้วก็ได้สมทานอาตมาก็ได้สมทานศีลแปดเหมือนญาติโยมนี่แหละ ปลื้มใจอิ่มใจ ก็เลยสมาทานศีลแปดตั้งแต่วันนั้นน่ะ2518มาแล้วแหละ จนมา2519เดือนกรกฎาคม ถึงไปอุปสมบทวัดหนองป่าพง ก็ได้ฟังธรรมนี่แหละ ก็ศรัทธาเหมือนพวกเราที่แสวงหาธรรมะกันนี่ ฟังธรรมแล้วก็ปลื้มใจ แต่วันนั้นสมาทานศีลแปดเอ้าไม่มีอาหารซะด้วย พอดีก็ซื้อกล้วยมาหวีหนึ่ง โอ้ คนในรถก็ กะว่าที่มากัน25คนประมาณนั้นแหละ กะว่าเดี๋ยวจะออกไปทานข้าวกันข้างนอกนะกลางวันเนี้ย แต่พอดีเกิดศรัทธาก็เลยสมาทานศีลแปดกันหมด รถวิ่งมาร้านอาหารก็ไม่มีเลยเอาละ กล้วยน้ำว้านะก็เลยเป็นอาหารยอดเยี่ยมของมื้อนั้นทันทีแบ่งกันไปคนละ1ใบ นี่เพื่อได้ฟังถึงว่าการแสวงหา ธรรมะ เทวดาก็ลงมามากในวันนี้พวกเราก็สมาทานศีลห้าศีลแปดกันเนี่ย นะ เป็นพื้นฐาน เพื่อส่งเสริมให้สมาธิของเรามันจะทรงตัวนั่นแหละ ส่วนสมาธิเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการฝึกฝนอบรมนะ มันจะให้ใจเราวุ่นวายกับความคิดนึกปรุงแต่งนะ ไปเรื่องของอดีตเรื่องอนาคตอะไรอย่างเงี้ย บางทีอ่านคำสอนของลัทธิเซนเขาก็พูดได้ดีเหมือนกัน ว่าแสงแดด ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ไม่ทำให้ผ้าที่เปียกในวันนี้มันแห้งได้ เห็นไหมเพราะว่าเมื่อวานนี้มันมีแสงแดดแต่วันนี้ผ้ามันเปียกแสงแดดเมื่อวานมันใช้การอะไรไม่ได้ละเกิดดับไปแล้ว หรือฝนตกในวันพรุ่งนี้ อนาคตไม่ได้ทำให้วันนี้ เรา เปียกได้ ก็คือว่าประโยชน์อยู่ที่ปัจจุบัน นั่นเอง แต่พญาโกณฑัญญะก็ฟังธรรมและจิตอยู่ในปัจจุบันท่านก็เลยน้อมนำในธรรมะจึงสำเร็จนั่นเอง ถ้าท่านจิตพวักพวนไปอดีตอนาคต ใจไม่นิ่งก็ไม่สามารถมีปัญญาได้ มันจิตที่อยู่กับปัจจุบันจึงมีความสำคัญมาก เมื่อเราเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้านี้ อย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ ผู้ใดเห็นทำความเพียรในวันนี้นะ เป็นผู้ที่มีปัญญา พยายามเจราชก็เอาอะไรไปไม่ได้เพราะเราขยันหมั่นเพียรในความเพียร สมาธิแม้เกิดเพียงเล็กน้อยอิ่มใจสุขใจมีอานิสงส์มาก เราก็เลยตั้งใจ สร้างความดีกัน พิจารณาทำลึกซึ้งขึ้นไปเนี่ย พระเจ้าเทศเรื่องอนัตตาอันนั้นก็อาจจะลึกซึ้งสักมากสักหน่อย ทำความเป็นอนัตตาเพราะตอนนี้เรามีแต่อัตตา เรามีอัตตามีตัวเรามีของเรามีลูกเราพ่อเราแม่เรามีของของเราหมด อัตตามันเต็มไปหมดตัวเราก็ขันธ์ห้าแล้ว มีลูกอีกมีพ่อมีแม่ก็เพิ่มอีกทีละห้าขันธ์ห้าขันธ์ มันเป็น10 20ขันธ์ แล้วจะพูดถึงความว่ามันไม่มีขันธ์เลยมันเป็นอนัตตา กำลังใจเราไปไม่ถึง ไม่ถึง แต่เราก็เรียนรู้ว่าไม่จริงๆอย่างนั้นอนัตตา เมื่อมีอัตตามีตัวเราก็มีของของเรา พระพุทธเจ้าก็มาแสวงหามีมืดก็มีสว่าง มีร้อนก็มีเย็น มีกลางคืนมีกลางวัน มีการเกิดมีละความไม่เกิดก็ต้องมีเนี่ยใครจะคิดได้ การเกิดนี่มันมีความไม่เกิดก็ต้องมีคู่กันมาอย่างนั้นโอ้โหอัศจรรย์มากนะพระองค์ถึงมาค้นพบ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีอัตตา เราก็เชื่อว่าอนัตตามี เราเชื่อจริงๆเลยนะนี่ความเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอนัตตาเนี่ยก็เชื่อ แม้ว่าเรายังไม่เห็นเลยว่าอนัตตาเป็นยังไง พระอรหันต์เป็นยังไงเราไม่รู้ เราเข้าใจว่าพระอรหันต์ก็ต้องไม่มีอะไรคิดอยู่กับปัจจุบัน อันนี้เป็นข้อเรารู้จักเรียนปริยัติมากไปหน่อย คือเหมือนกับไม่จะต้องไม่พูดกันเรื่องอดีตเลย ผู้เป็นพระอรหันต์ต้องอยู่กับปัจจุบันสิ่งที่ผ่านมาแล้วเมื่อนาทีที่แล้ว ก็ผ่านไปเลย พระอรหันต์ก็ต้องหยุดอยู่ในปัจจุบันนี่เป็นพระอรหันต์ของเด็กน้อย ซึ่งอาตมาครับ เป็นเด็กน้อยจริงๆ ตอนนั้นก็มีการประชุมกันวัดหนองประพงที่ถ้ำแสงเพชร ตอนนี้เป็นจังหวัดอำนาจเจริญ พูดกันถึงเรื่องข้อวัดปฏิบัติว่าพระท่านห้ามฉันหมาก เป็นข้อกติกากันห้ามฉันหมากห้ามสูบบุหรี่ ให้ทำยังไงได้ นักบูชาเราก็ท่านก็เคยเคี้ยวหมากมา โยมผู้เฒ่าผู้แก่มาก็เอาหมากมาให้ ท่านก็ฉันให้เขาหน่อยนึงนะ แม่แต่หลวงปู่มันยอดเยี่ยมมาก ท่านก็ให้โอกาสคณะสงฆ์แม้ท่านจะเป็นพระเถระเป็นอาจารย์ด้วยนะ อ้าวใครมีอะไรก็เสนอมา อันนี้ก็มีลูกศิษย์ผู้ใหญ่ ก็เสนอว่าหลวงพ่อท่านเจ้าคุณก็บัญญัติว่าไม่ให้กินหมาก แต่หลวงพ่อก็ยังเคี้ยวอยู่จะเอายังไงกันดี <laughs> อ้าวมาลูกศิษย์เอาแล้ว ลูกศิษย์จะต้องอาจารย์ผิดแล้วว่างั้นนะในข้อกติกานะ หลวงพ่อชาก็เอ้าเลิกก็เลิกไว้งั้นนะ ใครมาผมก็จะไม่เคี้ยวแล้ว ดูหลวงพ่อ ท่านสุดยอด คราวนี้พอนั่งในรถอาตมาก็โชคดีว่าได้นั่งมากับหลวงปู่นะนั่งมากับพระอรหันต์นะ แต่ว่า เราไม่เห็นพระอรหันต์เลย เราศรัทธาเฉยๆว่าเป็นพระอรหันต์นี่แหละ แต่เรายังไม่เห็นจิตท่านเป็นพระอรหันต์เลย หลวงปู่ท่านก็พูดถึงเรื่องประชุมเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแม่ผมก็เคี้ยวหมากก็เขามาถวายผมก็เคี้ยวไปหน่อย ถ้าเป็นภาษาเราก็เรียกว่าท่านบ่น บ่นถึงเรื่องประชุมว่างั้นน่ะ เราก็นักปฏิบัติมือใหม่ก็พุทโธไว้สิ พุทโธพุทโธเปล่ากิเลสมันก็เลยมาบอกอีก กิเลสมันจะมาปรุงแต่งจิตแล้วเรื่องว่าสังขารอกุศลจิตเกิดขึ้น พระอรหันต์ต้องไม่มีความปรุงแต่งว่างั้นนะนี่มาแล้ว เราก็คุมจิตเราไม่ได้ทำยังไง จริงๆไม่ได้จิตของเราไอ้ปรุงแต่งก็ไม่ใช่เราถ้ามาตอนนี้พิจารณานะแต่ตอนนั้นมันมาเป็นความคิดของเรา กระทบจิตหลวงปู่ท่านทันที หลวงปู่ท่านมันก็มีญาณเลยนะ ท่านก็เลยเงียบเลย ก็คงจะคิดว่าไอ้นี่ไม่ได้เรื่องแล้วเนาะ จะคุยเป็นที่ปรึกษาซะหน่อยคุยซะหน่อย คุยเรื่องเป็นที่ปรึกษากันบ้างไม่ใช่จะมาเอาเป็นพระอรหันต์กันตอนนี้ พระอรหันต์มันอยู่ที่ใจ เด็กน้อยก็ไม่รู้เรื่องอีก มาถึงท่านจะพูดอย่างนั้นจิตกับอารมณ์ท่านก็แยกกันนะ นี่ เป็นไปได้ มันเหมือนกับมีครั้งหนึ่งอ่ะมีสมณเณรน้อยอยู่กับอาตมา เณรน้อยนี่มันได้สมาธิ จะสัมผัสกับครูบาอาจารย์ได้ว่ามีอารมณ์เป็นยังไง เขาก็ถวายหนังสือพิมพ์มาอาตมาก็อ่านไปอ่านไปอ่านไป แต่ว่าจิตมันไม่ได้ไปติดกันในอารมณ์นั้นเขาก็เห็นโอ้ จิตครูบาอาจารย์มันพิ้วไปพิ้วมาไม่ได้เป็นจริงจังเลยนะ ในขณะที่ รับรู้อารมณ์ มาแอบดูซะด้วยเราฉันข้าวเขามาแอบดูว่าฉันข้าววางจิตยังไง ติดในรถไหมพิจารณายังไงนี่ก็สำคัญเหมือนกันสมณเณรเนี่ย เราอยู่กับหลวงปู่ชาไปประมาทสักหน่อยเพราะฉะนั้นเราต้องขอขมาอยู่เรื่อยๆแหละทุกวัน นะสังเค กายเยนะวาจายาวเจสสาวาพุทเทธเมสังเคกุกัมมังปะกตังวายยังเพราะอะไรมันประมาทพลาดพลั้งได้เหมือนกัน เราไม่รู้ ว่าความไม่รู้ความห่วงท่านก็ได้ ความรักท่านก็มี ห่วงท่านบางทีห่วง กลัว หลวงพ่อชาฉันก็ทิ้งแดง ไปสักขวดหนึ่งเขามาถวายเนาะถวายพระทำงานท่านก็เดินไปหน่อย แต่เราก็รู้มากสิ แหมกระทิงแดงเนี่ยมันกระชากาแฟแก่ๆแก้วนึงครับหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ คือว่ามันก็เท่านั้นแหละเวทนาขนาดนี้จะทำอะไรผมได้ หลวงปู่พูด นี่บางทีเราอยู่กับท่านเราก็ไม่รู้จักว่าพระอรหันต์ท่านวางจิตยังไง ไม่เข้าใจ แต่ศรัทธานะมันมีนะ มันศรัทธาความเชื่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็เชื่อไม่เชื่อ แต่เรายังไม่เห็น ท่านพระยาโกฏัญญะ ท่านเห็นดินี่ท่านเห็นธรรม ในวัน อาสาฬหานี้เมื่อ 2,600 เท่าไหร่12 ปีที่แล้วโน่น แต่ก็เป็นอัศจรรย์ไม่ว่าพระพุทธศาสนาสืบมาปัจจุบันนี้ มาถึงประเทศไทย พระเจ้าโสมมหาราชนำพระพุทธศาสนาไปประเทศศรีลังกา ท่านพระอรหันตเจ้าพระโสณอุตตระนำพระพุทธศาสนามาที่สุวรรณภูมิ และในบางครั้งก็ ศรีลังกาก็หมดเหมือนกันนะ ทางเราสยามนิกายกันนะไปกลับไปบวชที่ศรีลังกาให้มีพระอีกเป็นชาวศรีลังกา พระศรีลังกาศรัทธาในพระ พุทธศาสนา ในประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าสยามวงศ์ เนี่ยสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ บรรพบุรุษของเราก็ปกปักรักษามาเนี่ย นับถือพุทธศาสนาต่อกันมาเลย ตั้งแต่สมัยสุโขทัยก็มีแล้วเนาะ ไล่มาสุโขทัยมาอู่ทองอยุธยา เมื่อมีผู้สืบต่อมีผู้ปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดก็มีพระอรหันต์สืบต่อมา จนในยุคปัจจุบันก็คือหลวงปู่มั่น หลวงปู่ชาหลวงตามหาบัวอย่างนี้เป็นต้นแล้วมีพระอรหันต์อีกเป็นร้อยองค์เลยนะ พอหลวงปู่มั่นท่านปรารถนาพุทธภูมิ ท่านเปลี่ยนจากพุทธภูมิเป็นอรหันตภูมิท่านจึงมีบารมีมาก และท่านก็บอกว่าประเทศเราเนี่ย นะที่ผ่านมาพระมหากษัตริย์ไทย นะเป็นผู้ที่อุปถัมภ์ศาสนาและก็เป็น บรมโพธิสัตว์ที่มารักษาพระศาสนาด้วย นี่สำคัญ ทำให้พุทธศาสนาตั้งมั่นได้ เพราะว่า พระองค์ทรงเป็นศาสนูปถัมภกนั่นเอง ถ้า ระบอบเราไม่มีพระมหากษัตริย์ที่รักษาไว้มันเปลี่ยนแปลงไปได้หมดแล้ว ประเทศอินโดนีเซีย อย่างนี้เป็นต้นเป็นศาสนาพุทธต่อมาเปลี่ยนปัจจุบันนี้เป็นศาสนาอื่นนะ เห็นไหม ประเทศอินเดียก็เหมือนกันเมื่อก่อนเป็นศาสนาพุทธทั้งนั้น มีศาสนาพราหมณ์แต่ว่าพอเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นศาสนาฮินดูหมดละ ส่วนใหญ่ศาสนาหลัก พุทธนี่น้อยมากไม่ถึง 1% ละ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ระวังโชคดีเกิดมาเป็นมนุษย์พบกับพุทธศาสนาที่บรรพบุรุษ มีองค์ พระมหากษัตริย์ทุกๆองค์ท่านทนุถนอมรักษาประคับประคองส่งเสริมสนับสนุนมา จนถึงปัจจุบันนี้ เพราะการเคารพคารวะซึ่งกันและกัน บิดา บุตรเคารพบิดามารดาอ่อนน้อมถ่อมตัวมันเป็นประเพณี สืบกันมาเป็นความเจริญรุ่งเรืองทางจิตใจ เราจะเอาทางวัตถุภายนอกมาไม่ได้หรอก ไอ้ที่ว่าไม่ต้องเคารพกันในพี่ในน้อง พ่อแม่ต่างๆนั้น อันนั้นเป็นเรื่องของอนัตตา ก็คือเข้าสู่ความเป็นจริง แต่เมื่อยังมีอัตตาอยู่นะมีกิเลสอย่างนั้นต้องควบคุมกิเลสไว้ก่อน จนไปถึงการเห็นธรรม ผู้เห็นธรรมแล้วเห็นว่าไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตนบุญคุณพ่อแม่ก็ใช้หมดแล้ว ถึงจะใช้กันหมด แล้วยังเคารพคารวะอยู่ไหมยังเคารพคารวะยิ่งไปกว่าอีก เพราะเห็นคุณของท่านอาศัยท่านเกิดมาเราถึงได้เห็นธรรม นั่นเองก็ขอให้พวกเรานั้นตั้งใจประพฤติปฏิบัตินะ แล้วก็ เจริญในธรรมด้วยกันทุกๆท่านเจริญพร พระสงฆ์วันนี้ลงปฏิโมกข์ 21:30 น. 9:30 PM นะตอนนี้นิมนต์ eating นะรับประทานอาหาร เราสวดมนต์สักหน่อยไหม5 นาทีมานะ จะได้แผ่เมตตา บทสภาพปฏิก็ได้เนาะ